สวัสดีวันนี้วันจันทร์ มุสาวาทา เวรมณี งดเว้นจากการกล่าวเท็จ <laughs>
เดี๋ยวหนูจะเล่าเรื่องที่หนูเคยโกหกให้ฟัง หนูเป็นคนชอบโกหกมากๆ เป็นคนชอบอำแล้วอำก็เหมือนการโกหกใช่ปะเคยมีเรื่องหนึ่งเราโดนฟัน ไม่มีใครเชื่อหนูเลยสักคนหนึ่งไม่มีเลย ก็เลยตัดสินใจโทรหาที่บ้านอาชื่ออากบ เป็นอาที่สนิทเป็นอาสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยบอกอากบเอ็มโดนฟัน แซบไหม ใหญ่ปะอยู่อย่างงี้โทรหาเพื่อนที่พักก็แล้วมึงกูโดนฟันเดี๋ยวให้เล่ากูนอนก่อนไม่มีใครเชื่อเลยจนพยาบาลหงุดหงิดอ่ะจนพยาบาลต้องเอาโทรศัพท์อ่ะไปโทรบอกญาติเองว่าอีนี่มันจะตายแล้วนะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่โกหกมากๆอะไรเงี้ย
ด้วยความเป็น professional ในการโกหกคิดว่าจับเก่งไหม
หนูว่าหนูจับเก่ง เรื่องโกหกการเล่าโกหกเนี่ยไม่ว่าเตรียมมายังไงมันก็จะไม่ flow แต่ของเรานี่มันเกินคำว่าโกหก มันตอแหลไปแล้วอะ ห้องปลดทอล์กมุสา สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะรายการใหม่ชื่อว่า ปลดทอล์กมุสาค่ะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ไม่ใช่สปอนเซอร์อย่าเพิ่งเข้าใจผิดผู้ใหญ่ใจดีคือเจ้าของที่นี่นะคะเห็นความตั้งใจของกูตั้งแต่ส้วมจริงส้วมสาธารณะจนเป็นส้วมสตูของเราแบบนี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะว่า EP ต่อไปเราจะไปขี้ข้างทางหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูนะคะ
กฎแห่งการมุสาในห้องปลดทอล์ก <laughs> เมื่อแขกรับเชิญเข้าห้องปลดทอล์กจะต้องเล่าเรื่องของตัวเองทั้งหมด 2 เรื่อง 1 เรื่องจริง และ 1 เรื่องมุสา โดยที่เอมจะถามและจับพิรุธให้ได้ในเรื่องที่แขกรับเชิญเล่ามา
สวัสดีครับ
กูก็ว่าวันนี้ทำไมถึงยากจะมากับกูจริงๆ
อะไรอะรู้แล้วเหรอครับ
มึงไม่ต้องครับ
เดี๋ยวฟังเรื่องก่อนได้ไหม
อย่าเพิ่งเดี๋ยวกูด่าก่อน อีแบมแม่วันนี้เขามาเฝ้าเหรอ
<laughs>
มันหมูสากูไม่ได้แขกทั้งทีม
อะไรรู้แล้วเหรออันนี้รู้แล้วเหรอว่าคือใคร
กูเองกู
ถ้าไม่นับโกหกเมียโกหกคนอื่นเนียนไหม
เนียนครับแต่ถ้าเป็นโกหกเอ็มนี่เหมือนแบบข้างในมันเลิกลักอ่ะมันเหมือนว่าจะจับได้ไหมวะอะไรแบบนี้
อย่างเรื่องแรกเนี่ยคิดว่าเขาจะรู้ไหมว่าเราโกหก
คิดว่าน่าจะรู้เพราะไม่เอื้อเป็นคนไม่กล้าพูดเรื่องอะไรแบบนี้จะอันนี้คือเรื่องส่วนตัวนะครับที่ไม่เคยบอกใครเลยนะครับคือเคยมีโลกสองใบ ก็เคยคบกับคนคนหนึ่งอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีอีกคนคนหนึ่งด้วยแล้วก็พาแฟนคนนี้ไปกินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็เอาอีกคนนึงอ่ะมากินข้าวร้านเดียวกันกับแฟน
อ่ะ ใคร กูมึนหมัดไปหมดมือกูเย็นไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เสร็จปุ๊บก็พาแฟนคนนี้ไปเที่ยวที่หนึ่ง
คนนี้คือใคร
แฟนคนคบกับปัจจุบันเนี่ยไปเที่ยวที่หนึ่ง
กู
<laughs> เรื่องจุดพีคเลยพีคสุดคือวันหนึ่งอ่ะเราพาแฟนอ่ะไปส่งที่หอใช่ไหมแล้วเราก็โทรอีกคนหนึ่งอ่ะให้มานอนหอเราแฟนคนที่คบปัจจุบันเนี่ยโทรมาว่าจะมาห้องเราก็เลยต้องเอาแฟนคนที่เป็นโรคใบที่สองเนี่ย
แป๊บนึง ใคร
อะไรอย่าพูดชื่อคนอื่นดิเอาฟังให้จบก่อนจะจบ
พูด โอ้ยมืดบัดว่ะเอื้อมึงมานี่ดิ
แต่จบแล้ว <laughs> ก็คือต้องเอาแฟนคนที่แบบเป็นคนที่สองเนี่ยกลับไปแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นมาเราก็เลิกคุยกับคนนั้นไปเลยแล้วก็คบกับแฟนคนนี้มายาวเลย
เลือกเปิดได้หนึ่งช่องครับ
ไม่ต้องเปิดเลือกเฟี้ยงได้เลย พรุ่งนี้มึงไม่ต้องไป
ไปไหน
ไปอยู่กับพ่อมึงอะ
อ่ะเปิดหนึ่งช่องให้พี่หน่อยเปิดหนึ่งช่องให้พี่หน่อย
อ่ะเรามาอีกเรื่องหนึ่ง
ใจเย็นๆนะครับคุณพิธีกรเดี๋ยวอย่าเพิ่งซีเรียสนะอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้
เล่าเลย
<laughs> อ่ะเรื่องที่สองเป็นเรื่องชิวๆไม่มีอะไร
แล้วอย่างเรื่องสองครับเรื่องสอง
เรื่องสองคือเป็นเรื่องที่แบบต้องเตรียมให้เขารู้แน่ๆก็คือเลยเรื่องที่แบบเพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องที่ทำด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันน่าจะรู้อยู่แล้วเอื้อเป็นคนทำนางงามพอเวลาเราทำนางงามเนี่ยเราก็จะมีกองกลางไว้หนึ่งกองกลางว่าจะทำชุดนู่นนี่นั่นพาน้องไปกินคงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งอ่ะที่ทำนางงามอ่ะเราก็จะแบบงบประมาณเกินแล้วเอ็มก็จะถามว่างบประมาณเนี่ยพอไหมเงินพอไหมเอานู้นใช้อันนี้พอไหมเราก็จะบอกว่าพอแต่จริงๆแล้วว่าไม่เคยพอใช้เงินตัวเองออกหมดเลย นั่นแหละก็ประมาณนี้ <laughs> เรื่องที่สอง
กูยังติดใจกับอีนั่นอยู่เลย
<laughs>
ก็อย่างเอื้อเนี่ยจะแววตามันจะเป็นแบบเหมือนหลบหลบโลกโลกเอื้อนี่จะเป็นคนที่โกหกเนี่ยจะเริ่มจะเอาอารมณ์หงุดหงิดมานำก่อนเลยเราก็จะรู้เลยด้วยน้ำเสียงด้วยแววตาแบบมึงโกหกแต่หลังๆมาก็ แค่มันเริ่มจะทำอะไรเราก็รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ท่าทีอะไรของเราที่เราแบบควรจะแสดงออกได้
ตาอย่างเดียวเลยเลิกลักแบบ พูดแบบติดติดขัดขัดเออจะเป็นคนพูดแบบติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยใช่
มึงฟังกูนะ ถ้าเรื่องแรกเป็นเรื่องจริงมึงไม่ตายดีแน่
<laughs>
ครบรอบด้วยวันนี้แต่ถ้าจริงปุ๊บจบเอ็มเดาว่าเรื่องสองเรื่องจริงเรื่องแรกอาจจะโกหกมุสา
เราอยากจะบอกความในใจที่แบบเหมือนอึดอัดมากอะไม่อยากจะบอกแบบ
งั้นกูบอกด้วย
บอกว่า
ที่ยืนถ่ายมึงกันหมดเนี่ยเอ็ดกูมาหมดแล้ว
ไหวเหรอ
ห้องปดทอมุสา
เปิดจ้า
<laughs> ฟังผมก่อน
สมัยอะไรอ่ะ
<laughs> แต่งงานกับผมได้ไหมครับ ให้ทายว่าอันนี้เรื่องจริงเรื่องเล่นเนี่ย <laughs> แต่งได้ไหมครับแต่งไม่แต่งครับ
ทำทำไมอ่ะ ทำเพื่ออะไรกันอ่ะ
อันนี้ให้ดอกไม้ครับครบรอบ11 ปีของเราพอดีวันนี
เอาเคลียร์เรื่องแรกก่อน
้ ร้องไห้ทำไม
ฝุ่นมันเข้าตา โอ้ยนึกว่าไม่มี
ถ่ายเรื่อง
เอ็มว่าเรื่องสองเรื่องจริงเรื่องแรกไม่น่าจะจริง
เรื่องที่หนึ่งครับเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงครับคุณเอื้อ
เรื่องไม่จริงครับถ้าเรื่องจริงถ้าตายยังไงก็ตาย <laughs> ถ้าพูดจริงๆอ่ะมันไม่ควรพูดไงเรื่องนี้แต่เก็บไว้ในใจไว้ได้ไงแต่แกล้งมาพูดว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่ามันอาจจะเป็นเขาโครงเรื่องจริง
กูว่ากูก็เต็มที่มากอ่ะวันแรกอ่ะ
ยังจำแต่ยังจำทุก moment ได้ตั้งแต่คบกันแรกๆนั่งสามล้อไปเก็บของที่หอแล้วมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้
นี่รายงานอะไรอ่ะสื่อน้ำผึ้งพระจันทร์เหรออีดอก
โกหกกันบ่อยไหมโกหกกันบ่อย
โกหกกันบ่อยไหมส่วนใหญ่นะเอ็มว่าจะเป็นเรื่องไปกินเหล้าไปเที่ยวอะไรอย่างงี้มากกว่าต่างคนก็ต่างโกหกกันแหละเอ็มว่า
แต่จริงๆอ่ะว่ามันไม่ใช่การโกหกมันเป็นการเหมือนแก้ตัวแต่จับได้แต่รู้แหละแต่ไม่ได้ว่าอะไรแต่รู้ว่าโกหกแต่ช่างมันปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
11 ปีเป็นไงบ้าง11 ปีเป็นไงบ้าง
เฮ้ยนี่มันรายการอะไรอ่ะ ก็คือแบบดีใจที่อยู่กันมานานมากอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าปีที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าแบบอยู่กันได้จริงๆว่าหลังจากนี้ก็น่าจะ อยู่กันได้ยาวๆเอ็มมาบอกกับเอื้อว่าจริงๆเราอาจจะไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้คบกันตลอดไปเลยคุยกันเปิดใจแต่ก่อนอ่ะถ้าคุยเรื่องนี้จะทะเลาะกันว่ายังไม่ทำไมถึงอยากเลิกเหรออะไรเงี้ยแต่เคยคุยหลังๆมาเราวันหนึ่งเราเลิกกันไปอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราคงเป็นคนคนหนึ่งที่แบบเจ็บป่วยไปข้างกันหรือนอนตายไปข้างกันหรือมันอาจจะไม่ใช่แฟนกันแล้วนะ moment นั้นเอาจริงๆพวกนี้เราอาจจะเลิกกันก็ได้หรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยแต่ครั้งสุดท้ายอ่ะจงจำไว้เถอะว่าแบบเอ็มก็น่าจะจำได้ว่าแบบเอื้อน่าจะรักเอ็มที่สุดแล้วเอ็มก็น่าจะรักเอื้อที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เอื้อจะพูดเสมอว่าเอื้อรักเอ็มมากมีอะไรเอื้อจะคอยดูแล support เสมออะไรแบบนี้แล้วก็ 3-4 ปีก่อนเอื้อจะคอยพูดตลอดว่าเอื้อจะพูดประมาณว่าถ้าเอื้อตายต้องทำยังไงถ้าเอ็มใช้ชีวิตยาวๆสมมติว่าเราเจ็บป่วยแก่แล้วต้องวางแผนชีวิตไหมว่าต้องมีอะไรบ้างหรือถ้าเข้าโรงพยาบาลยังไงหรืออะไรถ้าตายไปเอ็มจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เอ็มอาจจะเป็นแบบว่าไม่อยากจะพูดเรื่องคำว่าตายแต่ความรู้สึกเอื้อคนเรารักกันนะก็ต้องจากเป็นไม่ก็จากตายอยู่แล้ววันหนึ่งอ่ะถ้าเราจะจากกันด้วยเป็นอ่ะมันก็ยังมีแบบได้มองสายตากันแต่ถ้าวันหนึ่งเราจากตายเมื่อไหร่อ่ะถ้าเราได้เตรียมไว้ก่อนอ่ะ เราก็อาจจะแบบเตรียมใจได้อะไรแบบนี้ดีกว่าสมมติว่าวันหนึ่งถ้าเราหายไปจากกันไปเราก็ยังมีแบบ moment ได้เตรียมการไว้แล้วจับมือกันแบบว่าไปก่อนนะ ยังดีกว่าที่เราจะไม่ได้แบบอยู่ดีเราตายกันไปเลยอะไรแบบนี้แต่ยังอาจจะไม่ถึงเวลาตายนะยังไม่ถึงเวลาตายแต่ว่าเราอาจจะแบบวางแผนชีวิตกันยาวๆไว้อะไรแบบนี้ครับ
คือเวลาเอื้อจับ จับว่าเอ็มโกหกได้เนี่ยเอื้อรู้สึกยังไงแล้วแบบเอื้อมีวิธีการจัดการยังไงกับ
เดี๋ยวนี้เอื้อก็จะรู้ว่าเอ็มโกหกเอ็มก็จะรู้ว่าเอื้อโกหกแต่จะเลือกแบบว่าปล่อยไปแล้วก็จะแบบว่าเออรู้นะ เอ็มก็จะแบบว่าครับขออะไรอย่างเงี้ยปกติเราจะแบบไม่ด่ากันแล้วอะถ้าไม่ใช่เรื่องโกหกที่ดูแบบว่าดูร้ายแรงหรืออาจจะแบบผิดศีลธรรมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบว่า
อืม
<laughs> ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยไปเราก็บอกว่าเออดูแลตัวเองด้วยนะแค่นี้แหละเอื้อก็ไม่อะไรเยอะมากเพราะเราหูมาตั้งกี่ปีแล้วอะ
อืม อืม
ใช่
จะโกหกอีกไหมจะโกหกไหม
ก็ไปคนนี้
<laughs>
เออ
ก่อนเข้าสู่บทลงโทษพี่
มึงยังจะมีเกมอีกเหรอ
เราจะมี CMC ในแต่ละ EP คือจริงๆอันเนี้ยเสี่ยง CMC ว่าจะโดนอะไรนะครับผม
แล้วซื้อหวยเลยนะ โอ้
ขยับแบบนี้ดิเออ
แล้วนี่เหลืออันเดียว
เหลืออันนี้เออ
เลขหนึ่งเลขหนึ่งครับ
คำทำนายเซียมซีใบที่หนึ่งเพราะการมุสาทำให้คุณร้อนรุ่มในการพูดปดจนเหมือนคุณตกอยู่ในกระทะทองแดงไงเล่าบทลงโทษของการมุสาครั้งนี้ก็คือต้องตกกระทะทองแดง <laughs> หัวเราะไม่มีเหตุผล <laughs>
ทำไมวะเนี่ย
ทำหน้าเข้าหากัน
เมื่อได้รับการลงโทษเสร็จปุ๊บนะครับอยากให้พูดความในใจกันทั้งสองคนนะครับผมรองเท้าลงครับ
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ตาย
โอ้ยอะไรอ่ะ
น้ำแข็งเหอะ
ไม่ตายนะไม่ตาย
อุ้ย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 อ้าว
โอ้ยอย่าจีเลย
อุ้ย
น้ำแข็งโอ้โหเย็นมาก
อ๋อ
เมื่อเราอยู่ในกระทะทองแดงด้วยกันแล้วอยากพูดอะไรต่อกันครับลงมาพร้อมกันแล้ว
ไม่น่าทำบุญกันเลยเนาะ ห้องปดทอล์กมุสา อ่ะตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ EP แรกของเรานะคะก็ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ศึกน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะขาดแค่น้าต่อยนะคะไม่ใช่ต่อยไตรภพต่อยเซมเบ้อีดอก ต่อไปนี้นะคะเราก็จะเอาแขกรับเชิญของเรามาพูดว่าอันไหนเขาเป็นเรื่องจริงอันไหนเขาเป็นเรื่องตอแหลแต่เราตอแหลมาใช้ใน YouTube ไม่ได้ไงเราใช้คำว่ามุสาแทนอ่ะจบรายการแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกหนึ่งครั้งเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้
คิดว่าถ้าไม่ใช่เป็นใคร
มีคนเดียวอีนั่นอ่ะ เอาหลังจากวันนั้นอีกไหมล่ะ ห้องปดทอล์กมุสา
เป็นไงบ้างครับกับการกลับมาห้องปดทอล์ก
ตื่นเต้นดีครับเพราะว่าซีซั่นนี้คือต้องโกหกด้วยและโกหกไม่เนียนด้วย
ฝากถึงแขกรับเชิญที่จะมามุสาในรายการ
วงการบันเทิงก็คือวงการบันเทิงวงการตอแหลก็คือวงการตอแหลคุณจะมาเก่งกว่าคนนี้ไม่ได้เตรียมตัวโดนทำโทษไว้เลยจ้ะ